สวัสดีครับวันนี้ช่างแดง chiangkham นะครับจะมาสาธิตเปลี่ยนแบต Samsung Tab S2 นะครับตัวนี้
ถ้าเป็นเช่นนั้น นักบวชจะต้องมา
T815 นะครับอันนี้ S2 นะครับคราวก่อนช่างแดงสาธิตการ แกะจอ นะครับแกะจอ นะครับอันนี้แกะมาแล้ว นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา เราแกะจอแล้วเราก็เปลี่ยนแบตไป นะครับตัวนี้815ใช้กับ810ได้ตัวนี้ใช้แบตยี่ห้อนี้นะครับ เพราะตัวนี้ต้องแจ้งให้ทราบว่า บางยี่ห้อใส่แล้วบูตบนนะครับเพราะแรงไฟหรือว่าเพราะอะไรไม่ทราบ นะครับเคยลองละซื้อมาบางยี่ห้อก่อนหน้านี้ใส่แล้วบูตวนอันนี้ก็เลยเอาตัว ชัวร์ๆมานะครับตัวนี้ แกะจอเสร็จแล้วก็มาขันน็อตตัวนี้น็อตประมาณ20ตัว นะครับตรงขอบ นะครับ ตรงขอบอันนี้ช่างแดงขันมาละเพื่อความรวดเร็วแล้วก็จะมีน็อตตัวมุมนี้แล้วก็มุมนี้อีก2ตัว นะครับ ตัวนี้คือตัว ปิด เทปจอเวลาจอซ็อกเก็ตจอมันจะวิ่งมาตรงนี้มันจะวิ่งมาตรงนี้ นะครับเพื่อเห็นภาพ
สนับสนุนแต่มันเกิด
มันจะอยู่อย่างนี้ นะครับแกะมาข้างใน นะครับตัวนี้ปิดตรงนี้ไว้ นะครับ เผื่อช่างไหนยังไม่เข้าใจนะเข้าใจแล้วก็ผ่านเลยนะครับ พอขันน็อตเสร็จเราก็ยกออกมานะครับ นี่ฮะ
กำลังสมาธิมันจะเหมือนไฟฟ้า
ยกออกมา
ไอ้ที่มันสว่างอยู่นี่ก็เพราะไฟฟ้าไอ้ที่มันทำให้เกิดเสียงดังอยู่
นี่
ก็เพราะกำลังไฟฟ้า
ยกออกมา
ถ้าไม่มี
ข้างในก็จะประมาณนี้ นะครับของ ตัว
ไอ้ที่ดูดน้ำ
Galaxy Tab S2
ทุกวันนี้ก็เพราะ
นะครับ เนี่ยแบบเบลอเลยแต่บางๆนะครับ
จิตเป็นสมาธิแล้วเนี่ยทำได้หลายอัน
มีเซลล์แนะนำว่ารุ่นนี้ลองแกะด้านหลังดู นะครับบางที่เขาแกะด้านหลัง อันนี้ยังไม่เคยลองเซลล์ของ Leasing บอกว่าบางที่แกะด้านหลังออกมาก็จะเจอตรงนี้ นะครับไม่ต้องแกะจอไม่ต้องเสี่ยง นะครับลองดู
อันนี้ก็เป็นผลอันหนึ่งของสมาธิ
ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับ นี่ฮะ แกะด้านหลังก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้เขาเพิ่งแนะนำมาอันนี้ช่างแดงไม่ทราบปกติช่างแดงก็แกะข้างหน้ามา ก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากจะแกะด้านหลัง นะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่
สองอันแรก
เห็นไหมฮะ
ความเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดช เป็นผลของสมาธิ ฝ่ายสมถะล้วน
ก็จะมีล็อกของมันตรงนี้
ยังไม่เกี่ยวกับการเข้าไปทำลายกิเลส
นี่ฮะล็อกล็อก ล็อกล็อก ล็อก
ยังไม่เกี่ยว
อันนี้เป็นความรู้ใหม่
แต่เป็นผลของ
มีช่างมาแนะนำไม่ใช่ช่าง
พระพุทธเจ้ายังไม่เกิดมาตรงนี้ก็มี
เซลล์ นะครับตัวนี้สามารถแกะข้างหลังได้มันจะมีล็อกของมันอยู่
ยังบวชนอกศาสนาก็มี มี
เขาบอกมาพอนี้ นะครับ ซึ่งช่างแดงก็ลองงัดดูโอเคมันก็งัดได้จริงๆ
ผมร้อนก็ลงมาเรียนนี่แก่ เป็นฤาษี
เนี่ยฮะ
ฤาษีเยอะนะในโบสถ์ก็มีฤาษีนะแต่นี่ฤาษีที่เมืองกระทูเขาเรียกฤาษีเกต
แกะเฉพาะด้านหลัง แกะเฉพาะด้านหลังได้ จริงๆนะครับเห็นไหมฮะ
เป็นฤาษี ล้วนเป็นฤาษีไปทั้งนั้น
อันนี้รอบหน้า
เดินไม่ระวัง
นะครับเดี๋ยวลอง มีลูกค้ามาอีกเดี๋ยวลองแกะด้านหลังให้ดูนะครับแต่วันนี้ได้แกะข้างหน้ามาละ
ไปเหยียบฤาษีรูป เป็นเรื่อง ฤาษีมีประมาณสัก
พอประกบก็ประกบเข้าไป
300,000ฤาษี
นะฮะ มันจะมีข้อล็อกของมัน
มันจะเป็นธรรมดาไม่ประมาณเข้ามาเห็นแต่เสียงสวดเขาฤาษีหมดยาวเฉย
นี่ให้ข้อล็อกของมัน เห็นไหมฮะ
มันมีดีได้เลย ฤาษีบางพวกไม่นุ่งผ้า
นี่แกะเข้ามาก็
บางพวกนุ่ง แต่มันกำมาจะผมเลย
อยู่ในล็อกเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ
ทะลุออกทั้งหมด
นี่
ไอ้ของผมเรียกชื่อว่า
โอเค
ปรมาณเทว มันเป็นปรมาณเราเข้าไปเห็นมันปรมาณ
เอาวาง ตัวนี้
ฤาษีบางพวกนอนเอาน้ำเสีย
ถอดแบต มันก็จะมีน็อต ล็อกแบตอยู่ตรงนี้นะครับก็ขันน็อตออกตรงนี้
ฤาษีบางพวก
ตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ถอดซ็อกเก็ตออกไปก่อน
ต้องดูผมนี่ไม่รู้ กี่เดือนนี้กี่ปีที่ไม่เคยบวชก็บวช เป็นเหมือนกับประกบ วันดีคืนดีพอบวชของโดดจากเขา
อยู่อย่างนี้นะครับ
เขามีสมาธินะเขามีกำลังสมาธิ สมาธิพวกนี้ยังไม่เกี่ยวกับการเข้าไปทำลายกิเลส แต่คือมีความสุขมีฤทธิ์มีเดชขอให้เข้าใจในสมัยพุทธเจ้า พระเทวทัต เทวทัตเป็นพี่น้องกับพระพุทธเจ้าอันนี้คือ เป็นเจ้ากัน พอมาบวชแล้วมาเจริญสมาธิด้วยกันเหมือนพวกเรา เพื่อนเขาเจริญสมาธิเพื่อเกิดสัมมาสมาธิ เพื่อความหลุดพ้นเพื่อการปลดการบาป แต่เทวทัตไม่ได้ สมาธิเป็นสมาธิ เพราะมันเก่งกว่าเพื่อนท่านก็ไปได้ฤทธิ์ได้เดช เหาะเหินเดินอากาศมีหูทิพตาทิพเข้าจำลองแปลงร่างตนเองได้
นี่
เก่งแล้วดังกว่าพระอรหันต์
นะครับน็อตอยู่ 4ตัว
แต่กิเลสพวก
1 2 3 4 ยกออก
ยังไม่เข้าถึงธรรม
อันนี้คือการ
มันฉลาด
แกะแบต นะครับ
แต่พระพุทธเจ้าท่านให้เราแสวงหาในตัวโลกตัวที่มีความสุข เพราะจิตมีความสุขแล้วเนี่ย มันจะเห็นว่าความสุขชนิดนี้
จะประมาณนี้
กับความสุขที่เราเคย
นะครับ
ใฝ่ฝันใฝ่คว้าแสวงหา
นี่ฮะแบต T815
ต่างกันอย่าง
815 ใช้ 810 815Y 815C 810 ใช้ด้วยกันได้นะครับ
ท่านทั้งหลายไป บวช 3 เดือนแล้วเข้า ความ
ไซส์เดียวกันซ็อกเก็ตเดียวกัน
ความสุขเมื่อจิตสงบลง
ประมาณนี้
ระดับปฐมฌาน
นะครับ
ท่านจะรู้จักเองเขาออกมาจะบอกว่า
ตัวนี้ Samsung ตัวนี้
ความสุขที่เราหวังไว้หลังจาก
Dising
สุขไปใน3 เดือนเป็นความสุขที่
ว่าไง
พี่แดงคุยกับใครเปล่า
ฝากไว้แต่ที่อาศัยกับสิ่งภายนอกกับบุคคลภายนอก
ยังไม่ได้คุยกำลังลงคลิปเปลี่ยนแบต
พี่บอก75
เราจะต้องเตรียมพบ
ถูกเปล่ายิ้มอีกแล้ว
กับความผิดหวัง 100% แต่อันนี้ไม่ได้อยู่ภายนอก
ข้างล่างออก 75
พี่แม่บอกอย่างนั้นนะแต่หนูยังไม่เห็นนะ
ความสุขชนิดนี้มันอยู่ภายใน
ก็เปิดดูสิ
และไม่ต้องซื้อต้องหาด้วยเงิน
มันเปิดดูได้
ความสุขชนิดนี้จะละเอียดปราณีตกว่าความสุขชนิดจิตใจจะเ
ยังไม่เห็นยังไม่ขึ้นให้หนูอ่ะ
<laughs>
ริ่มรู้จักทางเลือก
ถ้าถูกก็ยินดีด้วยถ้าถูกก็ยินดีด้วย
พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าแม้แต่โยม
ไม่ได้ซื้อเลยถ้าตัวเนี้ย
ฆราวาส ก็ขอให้ค้นพบความสุขชนิดนี้แล้วจะได้ทางเลือกของชีวิต เมื่อเวลามีความทุกข์ที่บ้านลูกตายเสียผัวเมียตายจากพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายจะรู้จัก
อ๋ออันนี้ไม่ออกมันอยู่ในเครื่องนี้
หาความสุข
เครื่องนี้
ที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องออกซื้อสิ่งภายนอกบุคคลภายนอกมาเอื้ออำนวยมาช่วยคุณ แต่จะหาได้เองความสุขชนิดนี้เป็นความสุขที่เตรียมไว้เผื่อเลือก เมื่อได้เกิดความทุกข์อันเกิดจากตามแปรปรวนจากของรักจากสิ่งที่หวงแหนที่เราเข้าใจว่า สุขภายใน มันมีแต่ความสุขที่เป็นไปด้วยดอกเบี้ยแห่งความทุกข์ความเร่าร้อนความผิดหวังรอคอยอยู่มีแต่โอกาสที่จะพบกับมัน เพราะนั้นท่านจึงสอนแม้แต่ชาวบ้าน คหบดีจะขอเล่าเรื่องให้ฟัง อนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยใครจะไปให้ทานเก่งอย่างอนาถบิณฑิก
ใส่ซ็อกเก็ต
สร้างวัดเชตวันไป เงินเป็นเกือบพันล้านถ้าเป็นบ้านเราทุกวันนี้ต้องเป็นแสนล้าน
แล้วก็ขันน็อตเหมือนเดิม
ก็เงิน
น็อตมี4 ตัว
80 โกด โกดหนึ่งหลายเป็นไหนเงินโกด10 ล้านเป็นโกด80 โกด800 ล้าน มันเงินดี และเลี้ยงพระในวันละ500 รูป วันหนึ่งไปกับเพื่อน มีแต่พวกเศรษฐีด้วยกัน ไปหาพุทธเจ้าพุทธเจ้าถามว่าดูก่อนพระโสด ท่านทั้งหลายยังทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำหรือ อนาถบิณฑิกะบอกว่าผมไม่เคยอิ่มในการให้ทาน มีเท่าไหร่ผมก็ทานไปผมไม่เคยอิ่มเลย ผมได้บำรุงได้อนุเคราะห์ พวกสมณพราหมณ์ทั่วไป อยู่เป็นประจำพระพุทธเจ้าว่าดูก่อนพุทธกร
น็อต 4ตัวแล้วก็
เป็นบุญของท่าน
สายแพร
ที่ได้ทำบุญอนุเคราะห์ปัจจัยสี่ จีวรบิณฑบาตเสนาสนะยารักษาโรคแก่นักบวชแก่สมณพราหมณ์ เป็นจำนวนมาก แต่เราขอบอก ให้ท่านทราบว่าอย่าได้พอใจณอุปกรณียะอย่าให้พอใจเพียงเท่านี้
สายแพรเสร็จ ก็อยู่ประมาณนี้
ถือว่าได้ทานมากๆอยู่ให้ดีๆนะ
เหมือนเดิมนะครับก็ ใส่
อยู่ที่นี่เราไม่ได้ตั้งตู้บริจาค เพราะอะไร ผมอยากจะบอกพวกเราให้เข้าใจเผื่อคนอื่นเนาะ พระพุทธเจ้าการให้
ตัวนี้มันจะมีโผล่ขึ้นมานิดนึงตรงรูหูฟัง
การรักษาศีลยาวขึ้นมาถึงการเจริญสมาธิภาวนา แต่ว่าข้าวสุกมาจากข้าวสาร ข้าวสารมาจากข้าวเปลือก ข้าวเปลือกมาตั้งแต่รวงข้าวมาตั้งแต่ต้นข้าวอยู่ในนา ต้นข้าวเหล่านั้นมาจากต้นกล้า ต้นกล้าเหล่านั้นมาจากน้ำจากท่าผสมกันมาด้วยเหตุด้วยปัจจัย การให้ทาน การให้ทาน ก็เหมือนการหว่านกล้าเหมือนการปลูก เมื่อทานมากๆสูงขึ้นมา มาถึงการรักษาศีลขึ้นมาเขาบอกว่าเหมือนข้าวเปลือก นี่กินเหมือนดอก กินอะไรได้ข้าวเปลือก การเจริญสมาธิภาวนา เหมือนข้าวสาร หาข้าวสารให้ได้ทำออกข้าวสารแล้ว พอมาถึงการเจริญ
ใส่ตัวนี้เข้าไป
วิปัสสนาให้เห็นประจักษ์ ซึ่งอริยสัจธรรมนั่นเป็นข้าวสุก ที่กินได้ เพราะฉะนั้นพวกเราอยากจะให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้แลกข้าวเปลือก เขาใส่บาตรเขามาวัดมาเสียสละมามากแล้วการที่จะมาวัดกัน เสียสละเวลาหน้าที่การงาน ทานก็มา เราอยากจะให้ญาติโยมได้ข้าวสาร เราอยากจะให้ญาติโยมได้ข้าวสุก
ใส่จอลงล็อก
เราจึงไม่ อันนี้เขาข้อน้ำโอสถานทางไป สมณะเป็น
ตัวนี้พยายามกดดันเข้าไปอย่างนี้นะครับตัวนี้มันจะสูงนิดนึง
แต่ท่าน ทรงเห็น
กดดันให้มันเลื่อนลงไป
ว่ามีการ
นะครับ กดให้ลงล็อกแป๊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 กทุกอัน
ที่ ปฏิบัติ กลางวัน นั่งหาความสงบ
ก็จะมีตัว
กลางคืน หาเวลาว่าง
มุมนี้กับมุมนี้
กายยินจิตออกจากอารมณ์
สีดำสองอัน
นั่งนิ่ง ถ้าท่านทำอย่างนี้ นั่นแหละท่านจะได้ พระสารีบุตรนั่งฟังอยู่ข้างๆโค้งขึ้นมาเลย แปลนขึ้นมาเลย สาธุ พูดสวนพระพุทธเจ้าขึ้นมาเลยไม่ได้ยิน อัศจรรย์ นัตติตังสันเตอัจฉริยะ หน้า ไม่เคยมีไม่เคยได้ยิน แต่วันนี้พระผู้มีพระเจ้าแสดงธรรมอันนี้ขึ้น ต้องการคนจะให้ทานมากๆก็บอกจะได้
กดให้ลงล็อกแป๊กแป๊กแป๊กทุก
หลังจากพระสารีบุตร
ส่วน
เทศพระเจ้านะ เพราะว่าถ้าให้ทานแล้ว
แล้วก็ขันน็อตนะครับ
มาเจริญสมาธิ เจริญ ความสงบ ภัยห้าประการจะไม่มา ความดีใจความสุขโสมนัสอันเกิดขึ้นจากกามก็จะไม่มี คือถ้าพบความสุขชนิดนี้แล้วมันจะไม่หมกมุ่น จนหลงหัวเราะโรยล่า ความทุกข์โทมนัสอันเกิดจากความสูญเสีย เขาไม่หัวมันอ้อ ไม่ดี ถ้าท่านจะค้นพบความสุขของจิต หลังจากนั้นก็พูดต่อไปเป็นว่า ความทุกข์อันเกิดจากอกุศล
ประมาณนี้ ก่อนจะประกอบช่างแดงจะ
ไม่ดี
test จอก่อน
เข้าใจไหมคำนี้ว่า
test ชาร์จ test
ความทุกข์
จอก่อนนะครับ
คือความ ทุกข์มีใน
มันจะใหญ่นิดนึงจอ
เมื่อจิตใจเรายังไม่พบความสงบยังไม่พบความสุขยังไม่พบความพอใจ
ไอ้ตัว Tab S2
ยังไม่พบการปล่อยวางการทำดีมีทุกข์อยู่ พอมาทำดีอย่างโยมมาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ายังไม่พบความสงบยังไม่พบ เกิดผู้ใดผู้หนึ่งก็ว่าโอ้ยพวกผีบ้า บ้านมีเรือนมีไม่นอนแล้วก็ตาหลับกับตานอนเป็นทุกข์ยากอยู่ในวัดออนซ่อนคนเราจะเจ้าซ่อนบุญเขาว่าอย่างนี้โกรธนะ หน้าเงาหน้างอ แม่แกมเลยปฏิบัติธรรมอย่างดีว่าดูถูกเป็นทุกข์เครียดให้เขา แต่ถ้าเราได้พบความสงบความสุขนี้ ใครจะว่าอย่างไรก็ตาม ไม่เป็นทุกข์มีความสุขแทนเขาไม่รู้จักกับเราเลยในเรื่องนี้เพราะมันละเอียดมาก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกอนาถบิณฑิกะ ที่ให้ทานนี้ จะบอก เพียงแต่การให้ทาน
มองเห็นไหมเนาะโอเค
กับพระภิกษุจำนวนมาก แต่จงพยายามทั้งกลางวันกลางคืน
ตัวนี้มีอยู่ 62% แบตจากโรงงาน
ที่ฟ้าของเวียงจันทร์
ลองเปิดแล้วก
กลางวัน็กลางคืนด้วยความ
ถอดสายชาร์จดูว่าตัวนี้
นี้
ถอดแล้วเป็นไง
แล้วความทุกข์ทั้งหลายก็จะเจือจางออกไปไม่เกิดอีก อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องสำรวมในสมาธิ ตลอดเวลาพรรษา ทำไปเถอะ ไม่ต้องรอคอยนะ อย่าไปตั้งใจจนเกินไปอย่าทำให้มันเครียด เวลานั่งสมาธินี่ผมเป็นห่วงพวกตั้งใจเกินเครียดนะ ไอ้นี่เวลานั่งฟังไป
ปุ่ม power ไม่มาไม่โดนแสดงว่า
หาความ โยก
ตัว ใต้แพนี้ไม่โดนต้องแกะมาดูอีกทีหนึ่ง
ตรงไหนมันเกร็งในร่างกายมันปวดมันเกร็งตรงไหน
สักครู่
เวลาเราเพ่งจริงๆมันเกร็งนะ กัดกรามเข้าไป เวลาจะเริ่มสงบมันบีบสมาธิไปเนี่ย
ตัวนี้ไม่โดน
บางทีก็
สวิตช์ ไม่โดน
ตึงเครียดไปถ้าอย่างนี้เราก็รู้ทัน เอาไหม คืออย่าให้มีอาการเครียด มันจะเป็นอันตรายต่อประสาทและอันตรายต่อสมอง แต่แล้วจะกลายเป็นคนสมองเสื่อม คือนักสมาธิจะต้องเป็นนัก ที่มีความสะดวกอยู่ในทุกกิริยาสมองคล่องตัวในการทำ สมาธิที่ทำไม่ถูกทำให้สมองเสื่อม
เดี๋ยวแกะตัวนี้ดูสักรอบหนึ่ง
พระพุทธเจ้าจึงมักจะสอนว่าอย่าไปเข้ามันบ่อยๆพวกที่เข้าฌานบ่อยๆเขาเพ่ง ชะลออยู่ภายในบ่อย นั่นเกี่ยวข้องกับเราการทำเรื่องของการเสื่อม นั่นระวังให้ดี เราอย่าให้มันเกร็ง จิตก็ไม่เกร็งกายก็ไม่เกร็ง ทีนี้ตานี่ลองดูตา บางคนอาจจะหลับตาไม่ดี ลองหลายๆอันได้มันเป็นเอาอันเดียวได้ ถ้าหลับตาแล้วมันรู้สึกเครียด แน่น ตามนี่กดบางส่วน ลืมตาขึ้น มองไปไกลๆท้องฟ้าตามมาถ้ายังไม่ชัดเจนมองไปสู่ภาย โดยไม่มีเป้าหมาย แต่สติภายในกำหนดรู้ตลอดหายใจเข้าหายใจออกได้อย่างนี้ บางคนยิ่ง เรียกว่าสมาธิเรียบพร้อม ถ้าหลับตาอย่างนี้ ต้องระวัง ดีเหมือนกันหลับตา แต่บางคนหลับตาจะเครียด ลืมตา นะ กายโยกิลมังนะจักขูนิ อนุปาทายะ กายเธอไม่ลำบากตาไม่ลำบาก ไม่มีอาการเครียด และ ตาบางทีหลับตาเป็นตัวร้อน สังเกตไหมลืมตาอยู่เย็นๆอยู่พอดี พอหลับตาปั๊บเหงื่อแตกมา ฉลาดอย่างนี้เหรอ มันจะระเบิด เปื่อยตูอยู่เลยเลยมาฉลาดอย่างนี้ หลับตาคือห้อนสังเกต หลับตาเขาคือน้ำลายไหลแท้ คือมื่นตาคือยังสบายพอหลับตาก็น้ำลายออกมาจริงไหม คือเลือดเลือดมันจะบ่พอ มันมีอาการปรุงเกินไป ดินน้ำลมไฟไม่เสมอกันหายใจแรงจิตเข้าไปแรงเมื่อลมเข้าไปแรงไฟก็ลุกแรงมันคือเป่าไฟ ไฟลุกแรงน้ำก็ลุก เวลามันสงบจริงๆพอมันดี ผมมีหัวจอเข้าไปรวม
อันนี้แก้ไขตรงนี้ลองอีกที
บัดนี้เลย
สวิตช์จะมาหรือยัง
นี่ มันก็ไม่ให้
ใส่แบตเรียบร้อย
คนบาป อ่อนหรือเปล่าตอนลูก ออกมาเห็นอ่อนยังไงมาทาง พระโพธิสัตว์ ร่มเงาแห่งต้นว่าเที่ยงตรงแห่งแม้เวลาบาป นั่นเป็นครั้งหนึ่งที่พระเจ้าสุโธทนะได้
สวิตช์ยังไม่ลงล็อกนะเนี่ยอย่างเงี้ย
น้องเกิด ลูกใน
ต้องขันน็อตอีกสักครู่นิดนึงสักครู่สักครู่
แต่ก่อนเกิดมาน้อยๆก็เคยไหว้ครั้ง เมื่อ อสิตะดาบสเข้ามาเยี่ยม ดาบสตรงนี้มาเยี่ยม มาเห็น พระพุทธเจ้าว่าตัวน้อยๆ พอมองเห็นครั้งแรกเนี่ย หัวเราะ ดีใจ เพราะคนท่านนี้คนอย่างนี้โลกรอคอยมาเป็นจริง คนเช่นนี้เขาดูหมอเขาเป็นหมอดู เขาเรียกว่าภูริทัตนักขัน คือภาษาจีนว่าดูโงเ่เฮง ดูลักษณะคนเช่นนี้หาได้ต่อโลก ก็หัวเราะ ดีใจ พอดีใจแล้วก็นึกขึ้นมาได้ร้องไห้ ร้องไห้ทำไมบอกเราจะตายก่อนท่านผู้นี้ได้บรรลุตรัสรู้แล้วเราไม่ได้บรรลุเราเสียใจ ได้ร้อง พระเจ้าสุโธทนะฟัง ก็เลยเล่าความจริงให้ฟัง เพื่อฤาษีฟัง พระเจ้าสุโธทนะฟัง อันนี้เล่าให้ฟังว่าลมหายใจ ถ้าเราไม่ดูตรงที่มันกระทบ ก็ดูมันตามมันเข้า ตามมันออกมา ความคิดทั้งหลายจะคิดไม่ได้มาก ถ้าเราผูกจิตของเรานี่ตามลมตามลม มันจะเผลอไปคิดนิดหนึ่งมันก็ตาม พอมันสงบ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 แล้วก็ไม่
มาแล้ว
เรา นี่
ไม่ได้ขันน็อตฝั่งนี้พอขันน็อตก็มาละ
คือเรามี นะ มันวุ่นวายนะตรงนี้ หายใจออกทางนี้ หายใจออกทางนี้ หายใจเข้าสอง สองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเก้าย้อน ถ้ามันคิดมากมันก็หลงหน้าลืมหลัง
ประมาณนี้
เกี่ยวถอยหลังเดินหน้า จิตก็เพ้อข้างใน นั่นคือวิธียักยอก ทำให้สมาธิของเราหลง บางทีเรานั่งภาวนา ตกแล้วเราภาวนา5 5 4 4 3 6 6 6 4 7 7 7 พอไปขนาดจิตไปมาก็เกี่ยวถอยหลังย้อนขึ้น ไป เรียกว่าย้อน
ตัวนี้ติดรหัสอยู่
นี่แบบ
นะครับ ตัวนี้ติดรหัสอยู่ นะครับ
เรานั่งดูสงบก็จะดีขึ้น
แล้วก็กดได้แค่
นี่ฉะนั้นมันใช้สมาธิเป็นภาษาที่
เล่นได้แค่นี้ นะครับ
เพราะว่า
ติดรหัสกดได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ทิ้งไว้สัก3 นาที 5 นาทีก็ได้นะครับ ถ้าตัวนี้ใช้งานไม่ต้องเสียบชาร์จแล้วใช้งานอย่างนี้ เครื่องไม่บูตบนแสดงว่า
ทีนี้ถ้ามัน
แบต ตัวนี้
สงบพอสมควรก็มีอีกสาปัญหา
นะครับ
รู้สึกเรา
แบตตัวนี้ ผ่านนะครับ แบตมันจะหน้าตาอย่างนี้
ตั้งสติไว้
บางๆอย่างนี้ใหญ่ๆอย่างนี้
ตอนนี้ผู้หัน
นะครับ ตัวนี้ของแบต Samsung
ตีโอเคตัด
เปลี่ยนแล้ว
ไว้
ประมาณนี้
หรือจะตั้งไว้ข้างหลังก็ได้
นะครับผม
บางทีเรากำหนดด้วยลมหายใจ
แค่นี้ นะครับ หลังจากเราเทสว่าแบตไม่ดับแล้ว
เราก็นิ่ง พอเวลาหายใจเข้าเยอะ
นะครับ แล้วก็ไปขันน็อต
หายใจออกเรายุบลง
นะครับแค่นี้
หรือว่ายุบหนอพองหนอ
ขันน็อต 20 ตัว แล้วก็อัดกาวก็เป็นอันเสร็จพิธี
โอเค
นะครับ เป็นอัน
ก็หายใจออก
เสร็จพิธีในการเปลี่ยนแบต Samsung Tab S2
มาก หายใจตู้หายใจเข้า
เมื่อกี้หวยออกแล้ว <laughs> นี่มีใครโชคดีบ้างครับวันนี้
ที่ว่า
70375
ผมจะดึง
ไปดูช่างแดงช่างแดงให้อะไรไว้
รู้ไปข้างหลังรู้ไปข้าง รู้อย่างนี้
ช่างแดงให้อะไรไว้สักครู่
เพื่อรักษา
ให้ไว้อยู่ในกลุ่มนี้
ถ้ามันก็ สงบลงสงบลง
ช่างแดงให้ไว้ตั้งแต่วันที่
ที่ว่าดูที่ตรวจสอบง่ายๆก็คือดูที่มันกระทบตรงไหน ดูละเอียดส่องเข้าไปแม้แต่ทั้งลมขนจมูก
1 อันนี้ให้เด่นล่างคำนวณเด่นล่าง
พูดอะไรว่า
วันศุกร์
ในเส้นขนของจมูก ดินนี่จะดูว่าตรงไหนรูจมูกของ
นะครับวันศุกร์ เลขที่คำนวณได้
ท่านข้างไหนกับท่าน
ดูเองเด้อ
มันพอกันเลย คนดีๆมันพอกันเลย
นะครับ
ลังเทืออันนึงเขาจมูกอันนึงเขาตัว
นะฮะเลขที่คำนวณได้
ก็เจริญอานาปานสติไปตั้งวันล้างหนึ่ง
นะครับ
เช้ามาก็ง่วงเก่ง
เลขที่คำนวณได้นะครับ
นี่ตรงนี้ ปักหน้า
หวยออกตัวนี้ นะครับ
ปิดรูจมูกแล้วปั๊บ
ช่างแดงคำนวณไว้วันที่
โผล่เข้าไป เอาออกมา ลากต่อมือเอาตรงนี้ ทำทุกวัน เคยตายด้วยน้ำอยู่เลย
1 เดือน 9เวลา
ที่ก็ว่าไม่แสบที่เด็กมันเข้าไปนอน
16:20
นี่เว้ยตีละครั้งโอ้ต้องมีคนนอนคนนอนใหม่เลย
นะครับ อันนี้ฮะ ดีใจกับคนในกลุ่ม
โอ้ตีละครั้งคนนอนเลยเว้ย
นะครับตัวนี้
นี่ล่างนี่มันแง่
ตรงตรง ตัวนี้
ทำบ่อยๆทำยังไง
ตรงตรง
ดูลมหายใจ
อันนี้เลขดับล่าง
ที่เราจับจุดตรงที่มันข้างเรา
ดับ 1 2
แล้วมันจะเริ่มเย็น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 
นี่คำนวณไว้ตั้งแต่
เย็นเข้า พิจารณา
วันที่ 1
มันหนักตรงนี้นะ หลังจากนั้นถ้ามันเข้าถึงตรงนี้
ก็งวดนี้ก็งวดที่ 3 ติดกันนะครับโอเค
ลังเดือดที่มันไปตรงนี้
ประมาณนี้ ใครคิดว่าคลิปเปลี่ยนแบต S2
ถ้ามันปวด
นะครับ มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ช่างแดงขอบคุณครับอีกนิดนึงนะครับ Facebook ช่างแดงโดนบล็อกนะครับติดต่อ ทักส่งงาน
ทีนี้ถ้าเราดูให้ละเอียดเรา มาถึงตรงนี้แผ่มาเป็นทั่วตัวเราจะเริ่มเจ็บ
ได้ที่ไหนนะตอนนี้ได้ที่ Facebook ชื่อ
ถึงตรงนี้เย็น
นะครับ ทักตรงนี้ได้เลยนะครับสงกรานต์ช่างแดงหน้า chiangkham อันนี้ยืมเฟซลูกมาใช้ชั่วคราวนะครับ เฟซหลักสงกรานต์รถโดยสงโดนบล็อก30วันใครค้นหาและไม่เจอไม่ต้องตกใจไม่ได้หนีไปไหน
จะหนีหมด
นะครับแต่เฟซโดนบล็อก นะครับ ก็เลยหันมาใช้ตัวนี้ชั่วคราวนะครับเบอร์โทรยังใช้เหมือนเดิมไลน์ยังใช้เหมือนเดิมส่งงานทักไลน์โทรหาได้เหมือนเดิมนะครับโอเค วันนี้ ช่างแดงขอจบการสาธิตการเปลี่ยนแบต Samsung Tab S2 นะครับแค่นี้ครับผม ไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ